ขอสลับพามาดูประเด็นของหมออ๋องหน่อยค่ะ คุณหมออ๋องปฏิพัฒน์รองประธานสภาคนที่1หลังจากที่เย็นเมื่อวานนี้เนี่ยก็พากลุ่มแม่บ้านสภา 370 คน ไปเลี้ยงหมูกระทะ ทีนี้เม็ดเงินที่ใช้เลี้ยงอะค่ะ เป็นเงินที่เรียกว่างบรับรองของตำแหน่งรองประธานสภา ล่าสุดนะคะ ตอนนี้ทางด้านนักร้องแห่งชาติอย่างคุณศรีสุวรรณก็เลยไม่ปล่อยค่ะ เดินหน้าบอกว่าจะร้องปปช.เอาผิด
โอ้
นะ
หลายคนบอกตามคาด
ตามคาดเลยคุณศรีสุวรรณจรรยาค่ะโพสต์ Facebook บอกใช้งบรับรองแขกเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภาจากเงินภาษีประชาชนเพื่อหน้าตาของตนเอง
อืม
ถือเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่นี่นะคะและขณะเดียวกันคุณศรีสุวรรณแจ้งสื่อเลยบอกวันจันทร์นี้เจอกัน 21 สิงหาคมผมจะไปยื่นคำร้องต่อปปช.ขอไต่สวนตรวจสอบหมออ๋องรองประธานสภาคนที่1ให้วินิจฉัยว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญปี 60 หรือไม่นะคะ เดี๋ยวรอดูวันจันทร์นี้ขณะที่หมออ๋องเองเนี่ยก็ได้พูดเรื่องนี้นะประเด็นที่ว่าพาแม่บ้านสภาไปเลี้ยงบอกว่าได้ใช้งบรับรองค่ะซึ่งทางสภาเนี่ยจัดสัดส่วนไว้ให้รองประธานสภาปีละ2 ล้านบาท
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ใช้อะไรหรอกงบก้อนนี้นอกจากใช้รับรองแขกพาไปกินข้าวตามสถานที่ต่างๆซึ่งหมออ๋องชี้ด้วยนะบอกว่าไม่ได้มีแค่หน่วยงานรัฐสภานะที่มีงบก้อนนี้นะคะก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานเลยอย่างเช่นศาลก็มีงบก้อนนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
ต่อไปนี้ทุกคนเนี่ยจะได้รู้ว่าแต่ละกระทรวงมีงบรับรองให้กับผู้บริหารระดับสูงเป็นจำนวนเท่าไหร่พูดง่ายๆคือหมออ๋องพยายามชี้เหมือนกับว่าเนี่ยแหละ
อืม
ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวสัมภาษณ์ดีแล้วนะคะเพราะว่าคนเนี่ยจะได้รู้ว่าเม็ดเงินหรือภาษีของประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจบตรงงบรับรองตรงนี้ค่ะ
อันนี้งบรับรองของรองประธานหนึ่งเลยครับ งบที่ใช้ก็เป็นงบรับรองที่เขาจัดสัดส่วนให้กับรองประธานเนาะมีทั้งของประธานรองประธานแต่ละท่าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้อะไรอะครับ ก็มาใช้รับรองแขกนะพาแขกพาทูตพาไปกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้อันนี้ก็เป็นแขกผมชุดนี้ครับ คือผมเปิดดูเนี่ยเขาก็ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็1ปีเนี่ย2 ล้านบาท ครับ ผมใช้ไม่หมดหรอกครับ จริงๆงบรับรองไม่ได้มีแค่ของในนี้ตำแหน่งราชการส่วนใหญ่ก็มีนะครับเนาะศาลก็คงมีนะใช่ไหมแต่ถามว่าพวกเราเคยรู้ไหม อยากรู้ไหม อยากรู้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวพบกับงบประมาณโปร่งใสแล้วก็ไปเปิดดูหมดเลยครับว่างบประมาณในการรับรองของข้าราชการระดับสูงเนี่ยเขาใช้ไปเพื่ออะไรบ้างไม่มีครับ
อ๋อคือในมุมของหมออ๋องเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลย
ค่ะ
งบรับรองของหน่วยนั้นคนนั้นคนนี้เนี่ยเขาเอาไปใช้ทำอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้ไปเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้าน
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.